รวมนางเอกของเวีย รวมนางเอกของเวียร์ ศุกลวัฒน์เจ้าบ่าวป้ายแดง ร่วมงานตัวท็อปทั้งนั้น เรียกได้ว่าเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงหมาดๆสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศพระเอกสุดฮอตกับภรรยาวิกกี้พิมลยาเวทปริวัติที่จัดงานแต่งงานสุดอบอุ่นท่ามกลางครอบครัวและเพื่อนสนิทของทั้งสองฝั่ง วันนี้ทีมงานจะพาย้อนนางเอกดังที่เคยร่วมงานกับเวียร์ ศุกลวัฒน์ตัวท็อปของวงการวิวาหวานราวกับในละคร หรือสามีแห่งชาติของบรรดาสาวๆที่เคยร่วมงานกับนางเอกแถวหน้ามาแล้ว มีใครกันบ้างไปส่องกันเลย หนึ่ง แพนเค้กเขมนิจจามิกร นางเอกละครคนแรกที่ร่วมงานกับเวีย และมีจำนวนเรื่องมากที่สุด เรื่องแรกจากละครพลิกดินสู่ดาว จากนั้นสายน้ำสามชีวิต คุณหนูเทวดา ด้วยแรงอธิษฐาน และนางฟ้ามาเฟีย นอกจากจะได้ร่วมงานในจอแล้ว ในชีวิตจริงทั้งคู่ยังเคยคบกันอีกด้วย สอง เชียร์ที่คำพรฤทธาอภินันท์จากละคร ภารกิจพิชิตดอกฟ้า และเธอคือชีวิต สาม อเล็กซานดราบุญช่วย จากละคร เพลงรักริมฝั่งโขง สี่ ขวัญอุสามณีไวยทยานนท์จากละคร ดั่งดวงหฤทัย เธอคือชีวิต และเพชรตัดเพชร ห้า พิงกี้สาวิกาชัยเดช จากละคร เธอคือชีวิต และวงเวียนหัวใจ หก อ้ำพัชราภาชัยเชื้อ จากละคร เย้ยฟ้าท้าดิน พระจันทร์ลายเมฆ และพราว เจ็ด จุ๋ยวรัทยานินคูหา จากละคร พูดแม่น้ำโขง และมนรักแม่น้ำมูล แปด จักรจันทร์อาคัมศิริสุวรรณสุข กับละคร พ่อหนูเป็นซุปเปอร์สตาร์ และขุนเดช เก้า ใหม่ดาวิกาโฮเน่ กับละครเรื่อง เงากามเทพ และร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวง สิบ แป้งออนจิราแหลมวิไล กับละครนางสาวจำแลงรัก สำหรับเวียกับเบลล่ารานีแคมเปญเคยร่วมเล่นภาพยนตร์กับเวียในเรื่อง ปิตุภูมิ พรมแดนแห่งรัก แต่เป็นภาพยนตร์ที่ถ่ายทำเสร็จแล้ว แต่ไม่ได้เข้าฉาย และยังมีนางเอกดังอีกหลายคนที่เคยร่วมงานกับเวียด้วยค่ะ